ครับ
เนื่องจากว่าทีมอันดับสองนะครับอย่างราชบุรีเนี่ยผลงานดีครับเมื่อวานที่ผ่านมาก็ถือว่าเจอกับทีมที่ต้องบอกว่าประมาทไม่ได้อย่างเมืองทองแล้วเป็นราชบุรีครับที่เก็บสามคะแนนแล้วก็ตอนนี้การลุ้นแชมป์ในช่องว่างเหลือเก้าแต้มครับ ไปดูอีกหนึ่งคู่กันหน่อยครับกับศึกไทยลีกเมื่อวานที่ผ่านมานะครับราชบุรีครับทีมรองจ่าฝูงครับเปิดบ้านเจอกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับทีมในโซนท้ายตารางครับ ราชบุรีก็ต้องการสามแต้มนะครับเพื่อจะเข้าใกล้บุรีรัมย์ให้มากขึ้นครับแต่ว่าเริ่มเกมมาเนี่ยเป็นเมืองทองที่บุกอย่างหนักเลยครับแล้วก็มาดีมากๆจนมาได้ประตูขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจากการยิงแล้วบอลเนี่ยนะฮะไปเรียกว่าไซส์นะครับมีใส่สายครับจากการยิงด้วยขวาของธีรพัฒน์นันทโกวัฒน์นะครับกำพลเนี่ยปัดผิดเหลี่ยมทำให้บอลเข้าประตูไปครับก็โดนนำ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าดูจังหวะยิงกันบอลมันส่ายครับกำพล
อื้อฮือ
ล้มตัวไปคนละทางแล้วปัดไม่พ้นนะครับ
ครับ
ก็เป็นประตูสุดสวยของ ธีรพัฒน์เลยครับ เกมทำท่าว่าจะจบครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ แต่ปรากฏว่าทดเจ็บของครึ่งแรกครับนักเตะคนใหม่กองหน้าอย่างเกลสันนะครับมายิงประตูตีเสมอให้กับเจ้าถิ่นราชบุรีครับ ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งจังหวะที่ ทะลุกับดักล้ำหน้ามาครับแล้วก็ยิงด้วยขวาเข้าไปนะครับ จบครึ่งแรก หนึ่งหนึ่ง ครับครึ่งหลังเริ่มมาประมาณสิบนาทีครับราชบุรีมาได้ประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับจากการยิงของเดนิสันจูเนียร์ครับ ก็แซงนำครับสำหรับราชบุรีครับฟอร์มช่วงหลังนี้เล่นในบ้านดีมากนะครับ มาได้ประตูลูกนี้ครับเดนิสันจูเนียร์ก็ยิงเข้าไปครับโล่งๆหน้าปากประตูครับจากนั้นครับราชบุรีก็เล่นดีกว่าชัดเจนครับแล้วก็มาได้ประตูนะครับสามประตูต่อหนึ่งครับจากลูกเตะมุมแล้วก็เป็นจักรพันธ์แก้วพรหมครับ ที่ยิงเข้าไปลูกนี้ครับ แต่ว่าเมืองทองก็ไม่ยอมครับมาได้นักเตะที่หายเจ็บกลับมาหลังจากพักไปเกือบปีครับอย่างเวลเลียนป๊อปครับมาหม่งประตูตีตื้นนะครับไล่มาเป็นสองต่อสามแต่สุดท้ายเนี่ยไล่ไม่ทันนะครับทำให้จบเกมครับราชบุรีก็เก็บสามแต้มได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเมืองทองไปสามประตูต่อสองนะครับ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณไฮไลท์ด้วยจาก เอ ไอ เอส Play นะครับดูสรุปผลกันหน่อยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมามีการแข่งขันกันสี่คู่ก็มีนครราชสีมามาด้านะครับแพ้ให้กับลำพูนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งสุโขทัยนะครับเสมอกับอุทัยไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับราชบุรีชนะเมืองทอง สามสอง และบุรีรัมย์แพ้คาบ้านให้กับทูแบงคอกศูนย์ประตูต่อสองนะครับทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงยังเป็นบุรีรัมย์
ครับ
มีสี่สิบเจ็ดแต้มช่องว่างเนี่ยตอนนี้เหลือเก้าแต้มเพราะว่าราชบุรีเก็บสามแต้มได้มีสามสิบแปดคะแนนนะครับทูแบงคอกครับเก็บสามแต้มสำคัญก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่สามนะครับมีสามสิบหกแต้มแล้วก็ท่าเรือกับ บี จี เนี่ยสามสิบสามแต้มเท่ากันนะครับ ส่วนครึ่งหลังของตารางนะครับ ท้ายตารางน่าเป็นห่วงครับก็คือสวาทแคท
โอ้โฮ
มี สิบ คะแนนนะครับแล้วก็เมืองทองตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ดีเลยครับอยู่รองบ๊วย
ครับ
มี สิบสามคะแนนเท่านั้นแล้วก็ผลงานช่วงหลังแม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชก็ตามแต่แต่ก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้นะครับแล้วก็พลังการครับ
ครับ อืม ครับ
สิบห้า คะแนนยังมีลุ้นเนี่ยต้องบอกว่าหนีตายกันเนี่ยจนถึงสุโขทัยเลยนะครับ
ครับผม
เรียกว่าลุ้นกันสนุกเลยในการตกชั้นปีนี้แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงคือเมืองทองครับ
ใช่เลย ครับ
ตอนนี้ตามหลังโซนปลอดภัยเนี่ยห้าแต้มเข้าไปแล้วครับ
โอ้โฮ และกลายเป็น สาม ทีมท้ายตารางนี่บิ๊กทีมทั้งนั้นเลยนะครับพลังการเมืองทองนครราชสีมา
ครับ ใช่ครับ
มาสด้า เอฟซี
ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันเพราะว่าแฟนเมืองทองหลายคนเนี่ยต้องบอกว่าแหมตอนนี้เริ่มถามแฟนๆอดีตแฟนๆชลบุรีแฟน บี จี แล้วนะ
ครับ
ว่าบรรยากาศในการเล่นไทยลีกสองเป็นอย่างไรบ้าง
อา
เพราะว่าว่ากันตามตรงว่าเมืองทองปีนี้เนี่ยถ้าฟอร์มยังไม่ฟื้นเนี่ยโอ้โหโอกาสรอดยากเพราะว่าคู่แข่งก็ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ
ครับ โอ้โฮ แล้วมีอีกหลายเรื่องเลยนะที่ต้องติดตาม
ใช่
เพราะว่าถ้าลงไปเล่นในลีก สอง แล้วเนี่ย เรื่องของสนามเหย้าของตัวเองอีก
ถูกต้อง
อ้อ ที่มันยังมีปัญหาค้างคากันอยู่ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าพอจบซีซั่นนี้แล้วเนี่ย สเต็ปต่อไปของเมืองทองจะเดินเกมอย่างไรนะครับ